สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปเรื่องเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด่างดาวที่หกต่อนะครับ โอเคว่า เราด่างนี้มันจะยากแค่ไหนนะ แต่คิดว่าด่างนี้น่าจะยากแน่นอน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 นะครับ ยากแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่องเกมกันเลย จากการเหล่าทหารคนตายชนเผ่าที่มีชื่อว่าจุดๆๆอ่าได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับพวกเขาเขาก็คือเอ่อแบบมีชนเผ่านี้ได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีนะ แล้วก็แบบสามารถแบบมีคนตายมาด้วยนะเออก็พูดเข้าๆเลยเนาะไม่ไม่อ่างถ้าอ่างเนี่ยมันจะดูแบบไม่สนุกเนาะเออเดี๋ยวเราจะไปดูก็คือแบบ ก็คือไล่กองทัพของแบบกองทัพพวกผีปีศาจนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเจอแบบกองทัพพวกผีปีศาจกับคนผสมกันนะเออโอเค เดี๋ยวเราต้องไปดูนะ เราเจออะไรมา let's go let's go let's go เข้าไป ซื้อ นักขุดทองแล้วก็ซื้อนักดาบนะจังหวะนี้นะครับ โอเค ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป ขุดไปดิจิตอลขุดไปดิจิตอลตอนนี้เราก็จะมาช่วยขุดทองกันนะ ขุดเรื่อยๆขุดเรื่อยๆมา ขุดแบบดิจิตอลขุดแบบดิจิตอลเออขุดแบบดิจิทัลขุดแบบดิจิทัลเนี่ยก็แบบ เงิน digital wallet เนี่ย <laughs> เข้าเรื่องผิดละ เข้าเรื่องผิดละ เออ ก็แบบ มีใครที่ได้เงิน digital wallet ก็สามารถแบบคอมเมนต์มาบอกได้ด้วยนะ นี่เราก็แบบอยากรู้อยากรู้ว่าใครได้นะหรือว่า เอฟ ซี ของเราคนไหนได้เงิน digital wallet ไม่รู้ว่าอายุยังไม่ถึงกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเจอนะ เจอด้วยพวกผีปีศาจโอ้ยสู้ไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนเขามีพลธนูยิงมาด้วยอ่ะโอ้ยหลบซ้ายหลบขวานะแล้วเขามีตัวผีด้วยอ่ะตัวผีนี่ก็คือแบบมันจะลักขโมยแบบเอ่อตัวของเรานะ ก็คือลักขโมยกองทัพของเราอย่างนั้นนะโอเค มากระโดดใส่เลยไม่กลัวที่ไหน มาดิกระนัดดับของเรากระโดดใส่ก็มาดีครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหฝั่งเขามาเยอะเลยนะหรือว่าเราจะสู้ได้ไหมพ่อมดของเขาก็มา โอ้โดนธนูของเราก็จะโดนขโมยไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้เดี๋ยวเราก็บวกไปเรื่อยๆอย่างนี้ใส่เข้าไปว่าเราจะรอดไหมจังหวะนี้เอาเข้าไป เอาเข้าไป จะสู้ได้ไหม ใส่เข้าไปนะจังหวะนี้ใส่เข้าไปยังไม่ยั้งใส่ยั้งไม่ยั้งมาใส่เข้าไปโอ้โหเราต้องถอยทัพนะ เพราะว่า อ๋อมีตัวพ่อมดของเขามาโจมตีนะเดี๋ยวเราถอยทัพก่อนให้แบบพลธนูป้องประกันเรายิงไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนะขุดทองไปขุดทองก่อนมาขุดคนเดียวเลยโซโล่คนเดียวเลย ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องปล่อยละโอ้ โห จะชนะได้ไหมเนี่ยดังเนี้ยเดี๋ยวเราถ้าไม่เราไม่ชนะเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ตัวมือใหม่นะเออแก้ตัวมือใหม่ว่าแก้มือใหม่เออแก้แก้ตัวนั่นแหละเออเนาะมาจังหวะนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ จังหวะนี้พลธนูของเราตอนนี้เรารอนัดดาบของเรานะเรากำลังรีนัดดาบซื้อนัดดาบของเราโอ้ของเขานี่อย่างเท่นะหอกก็มานะธนูก็มาผีก็มาเพราะที่สำคัญของเขาอ่ะมีผีไงเราก็เลยกลัวกลัวสู้ไม่ได้อ่ะ โอกาสได้แพ้เพราะว่าเราเขามีผีมาช่วยเสริมไงมาจังหวะนี้เราก็ไม่กลัวนะใส่เข้าไปอย่างเดียวอ่ะเออมาใส่บวกเข้าไปดิมาก็มาดิครับบวกเข้าไป มาวิ่งเข้าไปนะเราจะไปฆ่าตัวผีก่อนดิมาแทงเข้าไปแทงตัวธนูแม่งหมั่นไส้ธนูว่ะมีแม่งหมั่นไส้ว่ะมาดีก็มาดีครับจังหวะนี้เราล้มมาล้มมาไม่เป็นไรโอ้โอ้เขาเยอะเกินอ่ะ มามาดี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 นักขุดทองเราตายหมดแล้วมั้งเหลือตัวเดียวโอ้ยใส่เข้าไปนั่นเดี๋ยวเราจะวิ่งให้ผีตามเราก่อนนะเราจะวิ่งแบบให้ผีไล่ล่าเราคนเดียวแล้วก็แบบผีก็จะย้อนกลับมาฆ่าเราไงเฮ้ยทำไมไม่มา พลธนู หืมแทงพลธนูของเขาดิมาดีมาดีมาดีอุ้ยผีกระโดดโดนดังอุ้ยเจ็บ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 แทงนะขุดทองของเขาแทงนะขุดทองของเขามาดีมาดี เราล่อให้แล้วเนี่ยมาดีมาดีเข้ามาดีครับจังหวะนี้ให้เขามายิงเลยจังหวะนี้มายิงมาดีนี่จริงก็ตามมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วน่าจะสู้ไม่ได้โอเค เราตายเราตายตอนนี้เราเดี๋ยวนะขุดทองกับนัดดาบนะ มาดีมาดีสองประทักเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะจังหวะนี้ก็มาหมดอ่ะ มามาบวกกันเลยมาดีนี่จริงก็มาโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้โอ้เจ็บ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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมาดีครับจังหวะนี้ก็มาเปิดเหรอเปิดมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอือมาดีมาดีมาดีโอ้ยสู้ไม่ได้แน่นอนนะไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าเราตายเดี๋ยวเราค่อยแบบ จะไปซื้อแบบตัวฮีโร่เพิ่มนะเดี๋ยวเราจะซื้อใช้แบบเพชรซื้อฮีโร่เพิ่มนะเออเพราะว่าดังนี้เราตั้งตัวไม่ทันเพราะว่าเราโอกาสแพ้ได้นะเพราะเราไม่มีตัวฮีโร่เก่งๆเนาะโอเคแพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราตั้งแต่ต้นนะเราเล่นแบบผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่มีตัวฮีโร่เก่งๆแล้วมาเอาใหม่เริ่มต้นใหม่เนาะโอเคอันนี้เราก็จะไม่อ่านละเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านค้าก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวเอ่อ ตัวอะไรแล้วไปดูกันเราจะซื้อตัวสามร้อยนะเป็นนักหอกนะเราจะซื้อตัวนักหอกเท่ๆเฮ้ยซื้อตัวนักหอกโกรธก่อนนะมาซื้อโกรธของนักหอกคือแบบพอเรากดปุ๊บมันจะได้แบบดุๆอะโกรธหบเหี้ยงขึ้นมาเลยอย่างนั้นแล้วก็จะซื้อพลธนูด้วยนี่ซื้อพลธนูหนึ่งตัว แล้วก็จะซื้อตัว นักเอ่อนักหอกหรือเปล่ามาเดี๋ยวเราไปดูนะนักหอกนะเราจะซื้อนักหอกนี่ แล้วก็ตัวขุดทองซื้อขุดทองเร็วด้วยนะเราจะซื้อขุดทองเร็วด้วยแล้วเดี๋ยวมานี่ถึงละนักหอกสีทองนี้สามร้อยเพชรสามร้อยโอเคมา สมัยนี้เราก็มีนักหอกกับเอ่อพลธนู อืมเป็นนักตัวทองนะเราคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล่นดังอะไรนะ ดังเอาชีวิตรอดอะตายเกิดก็คือดังซอมบี้อะเออดังผีซอมบี้เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะไปซื้ออย่างนี้นะโอเคเพราะว่าดังซอมบี้นี่เราไม่ได้เล่นมานานแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็น่าจะต่อใน อี พี ถัดๆไปนะเพราะว่าช่วงนี้เรามีในการแบบจะลงเยอะแยะเลยเนาะเพราะว่านี่โยนหอกใส่ก่อนเพราะว่าช่วงนี้เรายังไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนด้วยเพราะว่าก็ติดภารกิจเอ่อเล็กๆน้อยๆนะเออไม่ใช่เล็กๆน้อยๆแหละสำคัญอยู่นิดหนึ่งฮะคือแบบติดสอบแล้วก็ติดเวลาเยอะแยะเลยเนาะก็เลย อ๋อพี่ก็เลยไม่ไม่ว่างมาทำคลิปให้น้องๆหรือว่าน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะพยายามมาลงคลิปสักอาทิตย์หนึ่งถ้า ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็แต่ก็จะพยายามที่จะลงคลิปให้มากที่สุดนะครับให้เพื่อให้แบบ เอฟ ซี ทุกคนได้มาดูเนาะเออน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารักทุกคนเข้ามาดูหรือว่าพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเข้ามาดูนะ มาจังหวะนี้เรามาเข้าเกมกันเลยมาเรามาดูกันต่อเนาะโอ้นอกเรื่องเยอะนิดหนึ่งละมาใส่เข้าไปนะครับโอ้ยตัวธนูของเราโดนผีดึงไปนะจังหวะนี้ดึงไปแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นตัวธนูเนาะเพราะว่าถ้าเขาดึงปุ๊บเราก็จะได้ย้อนกลับมานะมาจังหวะนี้ก็ใส่ไปพลธนูของเรานะโอ้โอ้โอ้ยน่ากลัวมาเดี๋ยวเจอน้าหอกของเรานะน้าหอกของเราก็ใส่ไปน้าหอกของเรานี่ถึกมากนะเพราะมันเป็นตัวทองนะสามารถถึกมากมาส่วนพลธนูของเราคือมันยิงได้เร็วมากเลยนะยิงแบบชุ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 บอ่ะเออจะจะตายละ คิดว่าเดี๋ยวน่าจะซื้อตัวอะไรนะ อ๋อตัวแม่มดนะจะซื้อตัวแม่มดมาช่วยดีกว่าแต่เราอีกสักแป๊บหนึ่งเนาะเออเดี๋ยวเรามาสร้างกองทัพก่อนนะจากนี้เราจะไปฆ่าตัวผีดีกว่ามั้ง มาจากนี้ก็ใส่เข้าไปนะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวผีนะมันไส้ว่ะมา ดีมาดีมาดีมาโอ้ยเพราะว่ามีตัวผีนะเพราะมีตัวผีดึงอ่ะนะเนี่ยพลธนูของเราก็เลยโดนตลอดมาดีจากนี้โยนหอกใส่หัวหือตาย ร้อยร้อยเออพันสองหือโดนโดนเข้าไปตายเลยหือนี่ไงข้อดีของตัวนักขุดทองเอ้ยตัวนักขุดทองนักหอกทองนะแล้วก็ตัวธนูทองมาตอนนี้เกมพลิกแล้วนะ อืมเกมพลิกเราตอนนี้เราแบบเกมเพจมากตอนนี้ก็คือเกมพลิกนั่นแหละเออ เกมพลิกบ้างแล้วตอนนี้ก็คือเกมพลิกเพราะว่าตอนแรกเราโดนโจมตีนะตอนนี้เราก็สามารถแบบพลิกเกมกลับมาได้ละ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้หน้าหอกตัวนี้ไปใส่นะมาดีใช้หน้าหอกตัวนี้เป็นกวนตีนก่อนนะ มาบวกคนเดียวก่อนเลยมาดีมาดีใส่เข้าไปนะครับจังหวะนี้ตายมาเจอพลธนูเหรอพลธนูก็มามาดีครับจังหวะนี้เราก็เป็นเกมเพกนะเออก็คือเราเกมพลิกเนี่ยเกมพลิกก็คือแบบพลิกเกมเลยคือแบบหลังจากที่เราโดนบุกอย่างเดียวนะเราพลิกเอ่อกลับมาแบบเป็น เอ่อตัวบุกแทงนะก็คือฝ่ายบุกแทงนะเออมาดีจังหวะนี้ก็ซื้อกองทัพด้วยนะเราจะซื้อน้าหอกด้วยนะนะ ซื้อน้าหอกเพิ่มด้วยโอ้ let's go let's go let's go มา let's go เดี๋ยวเราจะใช้ตัวพลธนูไปยิงนะยิงเข้าไปยิงแบบรัวๆนะพลธนูของเรานี่ยิงได้อย่างเร็วเลยนะถ้าเราบังถ้าเราบางคนบังคับเร่งอีกนะคือยิงโคตรเร็วเลยชุบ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 อย่างเดียวนะครับโอเค จังหวะนี้เราก็มาดูนะโอ้โจมตีเราปะทักมามาดิผียนพลิกเหรอก็มาดิครับจังหวะนี้พอผียนพลิกมาเราก็ต้องโจมตีเลยนะเราจะไม่รอนะเพราะว่าถ้าเรารอเดี๋ยวโอกาสเราแพ้โยนหอกใส่นี่ มาจังหวะนี้ก็มานี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะชนะได้ไหมเกมนี้เพราะเมื่อกี้เราแพ้นะแต่ตอนนี้เรามีโอกาสชนะอยู่มาอู้ติดผิดผิดติดพิงนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตัวอันนี้ดีกว่าหรือเปล่านะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกจะเข้าไปซื้อดีหรือเปล่านะ ยังไม่ต้องซื้อเนาะเพราะว่าตอนนี้เรากองทัพของเราก็ได้ดีละ ถ้าเราจะซื้อเดี๋ยวเราก็ซื้อแต่ถ้าเราไม่ซื้อก็น่าจะไม่ซื้อละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างกองทัพเยอะแล้วค่อยโจมตีนะมาดีจังหวะนี้เราใช้พลธนูไปยิงยิงยิงเข้าไปพลธนูของเรานะทั้งในพลเราจะตั้งชื่อว่าทั้งในพลเออในพลของแบบตัวเอกไงนะก็คือตัวเอกของนักธนูเลยนะนี่เพราะเพราะเด่งเด่งแล้วก็แตกต่างจากตัวอื่นมากนะยิงรัวๆนะจังหวะนี้ก็ยิงยิงไปเรายิงให้เขาแบบสร้างกองทัพไม่ได้นะถ้าเขามีตัวพลธนูมาอย่างนั้นเราก็ยิงเรื่อยๆนะหรือว่าตัวนักขุดทองเราก็จะ ยิงเรื่อยๆใส่ตัวเขานะก็คือตัดกำลังไว้ก่อนนะ มาดีจังหวะนี้เราก็ตัดกำลังไว้ก่อนนะมาเพราะนี่เป็นด่านยากนะก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยากที่หนึ่งเนาะไม่ใช่แบบปกติแล้วเนาะเออต่อไปเดี๋ยวเรามีแคมเปญว่าเล่นยากมากนี่น่าจะสนุกแน่นอนยากมากนี่โอกาสนี่จะชนะนี่คือยากแน่นอนมาดีมาดีมานี่จริงก็มาดีครับมาดีครับ มามาไล่มาดีมาไล่มาดี มาดีเดี๋ยวไปบวกใกล้ๆเลย เราเราต้องฆ่าตัวธนูเขาให้ตายให้หมดก่อนนะเออพอเราฆ่าตัวธนูตายนี่เราจะไปโชว์เลยโชว์แบบบวกกันนักเอ่อนักหอกของเขาเลยนะ มาดีมาดีมามายิงเข้าไปตายละจะบวกละวิ่งตามข้ามาดีหันหลังเจ้าก็โดนอย่างนี้โดนยิงหลังมาดีมาดีวิ่งตามมาดีวิ่งตามข้ามาเดี๋ยวเราจะไปหลอกล่อนะเราจะหลอกล่อให้เขาแบบวิ่งออกมาแล้วทองเขาวิ่งกลับอ่ะเรายิงด้านหลังนะคือมันจะทำให้แบบเขาตายได้ง่ายมากคือแบบทำแบบยิงแล้วมันเอ่อเลื่อนรถเยอะมากนี่เห็นไหมหันหลังอย่างนี้ก็เสร็จอะครับเสร็จอืมมาดีวิ่งอย่างนี้ก็เข้าหัวดีครับมาดีมาดีมาดีหันหลังก็เจอมาดีมาดีมาดีหันหลังก็เจอเฮ้ยพลธนูเขาออกมาเดี๋ยวเราต้องฆ่าพลธนูเขาก่อนนะ มาหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอลพลธนูเขาต้องตายก่อนนะเราต้องฆ่าพลธนูเขาก่อนอีกดอกหนึ่งตายอย่างนี้สมตายมาดีมาดีมาตรงนี้ วิ่งกลับหันหลังไปนี่ก็เสร็จจนดีครับมาดีมาดีนี่จริงก็มามายิงยิงเข้าหัวยิงเข้าหัว ยิงหลังมาดียิงมาจะตายละยิง <laughs> แกล้งแกล้งแกล้งไปแกล้งไปแกล้งไปนี่ <laughs> โอ้มาดีมาดีเงื้อตายตอนนี้เราก็แบบยิงลูกปังไปก่อนนะเราจะยิงลูกปังเรื่อยๆนี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเราจะยิงลูกปังเรื่อยๆนะ มามาถอยก่อนอุ้ยนักขุดทองเรามาถึงนี่เลยเหรอเดี๋ยวเราจะยิงลูกปังเรื่อยๆนะเรายิงลูกปังเรื่อยๆให้แบบกองทัพเขาออกมาเลยว่าเราจะเจอยังไงนะมาหรือว่าจะเจอตัวผีใหญ่ๆมีไหมหรือว่าจะเจอแบบอ๋อตัวยักษ์ยังไงเราไปดูนะเราจะยิงเรื่อยๆให้แบบถึงจุดที่เขาต้องแบบเอากำลังพลของเขาทั้งหมดออกมาเลยนะโอ้ตัวนี้ยังติดพิษอยู่เหรอ โอ้ตั้งแต่เมื่อกี้มาแล้วนะตัวนี้ยังติดพิษนะไม่เป็นไรเนาะเออมามามา ถ้าเป็นตัวนักดาบไม่เนี่ยจะซิ่งแง่ๆแล้วอะแล้วก็ตัวนักธนูเนี่ยซิ่งแง่ๆละแต่ดีเป็นนักหอกไงก็เลยทนนิดหนึ่งมาดิแทงแทงมาโอ้เขาออกมาแล้วจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นการบวกครั้งสุดท้ายนะคือแบบถ้าใครชนะก็คือแบบโจมตีลูกปังนี่คือแบบชนะเลยนะ มาดิเหล่าทำหางก้าวของข้า มาพวกเจ้าพร้อมจะสู้ศึกกับข้าหรือยัง ถ้าพวกเจ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปลุยศึกกันเลยเหล่าทหารกล้าของข้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน เพราะว่าตอนนี้นักขุดทองของเราก็เจอแล้ว เหล่าทหารกล้าของข้า พวกเจ้าพร้อมหรือยัง ถ้าพวกเจ้าพร้อมแล้ว จงตามข้ามา ฮ่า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 มาดิบวกเข้าไปอุ้ยเฮ้ยลงไปก่อนเจอผีอืมบวกกดโกรธนี่โยนใส่มาดิ มาโยนใส่ครับตัวผีใหญ่แค่ไหนก็มาดิครับจำนี้พลธนูเราต้องยิงเรื่อยๆนะพลธนูมาดิผีอ๋อผีอ๋อเก่งแค่ไหนก็มาดิมาเราทหารกล้าของข้าตามข้ามาอีกมาดิมาดิมากดโกรธเข้าไปแล้วโยนหอกใส่มามาจังหวะนี้เดี๋ยวข้าจะสโลว์ไปก่อนเลยนี่มาดิมาดิมาจังหวะนี้เราจะก็จะชนะแล้วนะนี่เหล่าทหารกล้าของข้าพระเจ้ามาตามข้ามาแล้วเราจะทำทำลายรูปปั้นของเขาข้าจะโยนหอกใส่นี่นี่มาดิเหล่าทหารกล้าของข้าจังหวะนี้เราต้องชนะแล้วนะมาทำลายรูปปั้นเร็วๆมาใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับจังหวะนี้ใส่เข้าไปนะครับโอ้โหใส่เข้าไปไม่สนใจนะครับยิงไปเรื่อยๆมาถอยทับก่อนแล้วก็โจมตีรอบหนึ่งมาดีมาดีมาดีโอ้ย นี่ไงเป็นกลยุทธ์หลอกตัวเองนะเออ มามามาใส่เข้าไปนะครับ นี่ไงชนะ let's go เย่สิ่งที่เราชนะในด่านนี้ก็คือเรามีแบบตัวพลพลในพลนะในพลหน้าหอกกับในพลแบบตัวธนูนะแค่นี้แหละแล้วก็พลิกเกมเลยคือแบบ เกมก็เผ็ดเลยนะก็คือพลิกเกมเลยโอเค อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็คือเราเล่นครบด่างดาวทั้งหมดหกด่างแล้วนะโอเคมาเดี๋ยวก็เกมนี้ก็เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผม Prapat Fam channel ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูตลอดและติดตามผลงานตลอดนะก็ฝากแบบทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะที่สำคัญกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็จะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ทุกคนตอนผมลงคลิปนะครับก็ขออภัยที่แบบ น้องๆ เอ ซี หรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่แบบลงคลิปช้าแล้วก็ไม่ค่อยว่างในการลงคลิปเพราะว่าติดสอบแล้วก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับก็จะพยายามมาลงคลิปตลอดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ